ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้าน Midwinter เขาใหญ่นะคะ บรรยากาศดีมากเลย นี่ เนื่องด้วยตอนนี้เรายังเที่ยวอยู่ในช่วงที่แบบเออสถานการณ์โควิดก็ยังไม่ค่อยดีนะคะ กิฟก็เลยเลือกร้านอาหารแล้วก็ตัวที่เที่ยวต่างๆในทริปเนี้ยที่จะแบบเออเป็นในส่วนของ outdoor นะคะ เพื่อแบบให้มีอากาศถ่ายเทเนาะ แล้วก็จะแวะเน้นเที่ยวสบายๆค่ะ ไม่ได้แวะหลายที่เนาะ เพราะว่าเรามาเป็นครอบครัวแล้วก็แบบมีผู้ใหญ่ด้วย ก็กลัวเขาจะเหนื่อยเกินไปนะคะ ต่อไปเราก็ไปแวะคาเฟ่ Bucolic เขาใหญ่นะคะ ที่นี่จะบอกว่ามีมุมถ่ายรูปเยอะมาก แล้วกิฟก็ได้รูปจากคาเฟ่นี้เยอะมาก จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ แต่ของกิฟเนี่ยแวะมาที่นี่เป็นทางผ่านก่อนเข้ารีสอร์ท แวะที่นี่ก็ประมาณบ่ายสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแดดมันก็ยังร้อนอยู่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนแวะมาเนี้ยก็แบบอาจจะแนะนำมาสักตอนสี่โมงห้าโมงเย็นอย่างเงี้ยค่ะ แดดก็จะแบบกำลังดีเนาะ แล้วก็แสงสวยด้วยค่ะ ที่พักเขาใหญ่เราในวันนี้นะคะ เราพักกันที่ AttaLakeside รีสอร์ทค่ะ โดยวันนี้นะคะเราพักเป็นห้องแบบ Room Type เป็น two bedroom นะคะ โดยหนึ่งห้องเนี่ยจะประกอบไปด้วยสองห้องนอนเล็กข้างในค่ะ แล้วเราก็จองห้องแบบนี้จำนวนสองห้องด้วยกันนะคะ ในห้องนึงจะอยู่ชั้นสี่เนาะ อีกห้องนึงจะอยู่ชั้นหนึ่ง โอเค เดี๋ยวไปรีวิวห้องให้ดูกันเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น pantry นะคะ เล็กๆ น่ารักจุ๋มจิ๋ม อันนี้ก็เป็นส่วนของ living room ของห้องนะคะ เป็นที่แบบใช้เวลาร่วมกันเล่นเกมนู่นนี่นั่น อันนี้เป็นห้อง master bedroom นะคะ ห้องแรก แล้วก็ห้องน้ำใหญ่มากนะคะ นี่มีอ่างด้วย แล้วก็มีห้องอาบน้ำตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ นี่เป็นที่เป็น closet นะคะ แล้วก็นี่เลย ตะดา <laughs> โอเคค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ห้อง อีกห้องหนึ่งเป็นห้องเล็กนะคะ นี่ก็จะเป็นเตียงแบบ สองเตียงเล็กๆนะคะ ปึ๊บ ส่วนห้องนี้ตู้เสื้อผ้าจะอยู่ข้างนอกเล็กๆตรงนี้ และห้องน้ำ ก็จะเล็กกว่าห้อง Master Bedroom นะคะ โอเค โดยรวมโอเคมากเลย นี่ก็จะ ดูวิวข้างนอกกันนะคะ อันนี้คือเราอ่ะจองไว้ชั้นสี่เนาะ ก็จะเป็นวิวที่แบบ เขาบอกเป็นวิว top ที่สุดของรีสอร์ทนะคะ ก็คือจะเห็น วิวมากเลยแบบไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำ ไม่ไม่ใช่แม่น้ำสิ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ลำคลอง ไม่ใช่ มันคือบึง เป็นบึงนะคะ บึงของรีสอร์ท แล้วก็เห็นภูเขาด้วย นี่ถ่ายวิวให้ดูเลยว่ามันสวยมาก ถ้าใครมีโอกาสมาพักที่นี่ก็แนะนำว่านอนชั้นสี่ก็จะได้วิวแบบนี้นะคะ หรือจะนอนชั้นหนึ่งก็ได้เช่นกัน เดี๋ยวกิฟจะไปถ่ายวิวชั้นหนึ่งให้ดู เพราะว่าเป็นอีกห้องหนึ่งของพ่อแม่กิฟนอนอยู่ชั้นหนึ่งนะคะ วิวของชั้นหนึ่งนะคะ นี่ ก็จะสวยคนละแบบ ค่ะนี่ก็เป็นห้องของชั้นหนึ่งนะคะ ก็เหมือนข้างบนเนาะ คือมีโต๊ะตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีโซฟานั่งเล่นข้างนอกด้วย แต่ที่ต่างกันก็คือวิวนั่นเองค่ะ ข้างบนมันก็จะแบบเห็นแม่น้ำกว้างๆเนาะ แล้วก็เห็นเขา แต่ห้องชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะแบบไม่ค่อยเห็นเขา แต่เน้นเป็นตัว เอ่อ ตัวน้ำซะมากกว่านะคะ อ่า แล้วก็สะดวกสบายว่าแบบโอเค ออกจากห้องพักแล้วก็แบบ เดินลงไปเล่นได้เลย ลงไปเดินเล่นได้เลยนะคะ ประมาณนี้ อืม แล้วก็รู้สึกว่าอีกอย่างนึงที่ทำให้ห้องนี้วิวสวยก็คือเราอยู่ใกล้ต้นไม้ต้นนี้นั่นเองนะคะ นี่ <laughs> ต้นไม้ต้นนี้แหละทำให้สวย ซึ่งแต่ละตึกก็จะแบบมีวิวที่ต่างกันนะคะ อันนี้กิฟอยู่ตึกห้าเนาะ ห้องห้าหนึ่งศูนย์สี่ค่ะ ถ้าใครอยากได้วิวแบบนี้เหมือนกันก็เอ่อ request ทางรีสอร์ทให้นอนพักห้องนี้ได้เลยนะคะ น้อง น้องเดินมา
เข้าไปใกล้ๆดิวะ
ตัวนี้เขาปล่อยออกมา
ให้ เออ
มันเดินตามพี่
เออมันตามมาเลย
มันอยากกิน
เอ้ยทุกคนตามแต่ผมเลย
เออ
ให้ให้ม้ากวาง ถ้าเดินเข้าไปลึกๆหน่อยก็ให้ยีราฟ ให้กระต่ายได้ อันนี้คือ
ให้ม้าใช่ไหม
ให้ม้าได้ครับ
เดินมาแล้ว
ม้าไปผูกยังไงก็ได้ครับ ไอตัวที่นี่มันเดินตามอย่างเดียวเลยสังเกต
โอ้ยโอ้ยมันเข้ามาสะกิดเลยเว้ย
No, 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 no.
ถ่ายวิดีโอป้าดิ
เอิ่ม ป้าต้องก้มกว่านี้มันน้องตัวน้อย
มันไม่เห็น
อ่ะดูฟันมันไม่แข็งแรงหรือมันแก่
มันต้อง
แก่แล้วนะ
แล้วอะเพราะว่าตัวนี้แก่แล้วแน่เลย
เออ
เออ แก่แล้วต้อง
มันดูแบบ
สียังขาวเลยเห็นไหม หงอกแล้วผมหงอก
อ่า อ่าไก่ตัวน้อยเหรอ นึกว่าจะ
มันเดินมันเดินหา
มาที่กรงนกกันบ้างนะคะ เราก็ดูใน ไอ จี เนาะว่าเออถ่ายรูปไงให้สวยเนาะที่โบนันซ่า เราเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยให้น้องนกเนี่ยมาเกาะบนหัวนะคะ ดังนั้น mission เราในวันนี้คือต้องทำให้นกมาเกาะบนหัวเราให้ได้
แต่ต้องนิ่งๆอ่ะ นิ่งๆดีนิ่งๆ
ไปแล้วเหรอ
นิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆต้องบินแน่เลยอ่ะ
อยู่บนหัวแล้ว
ต้องบินแน่เลย ไอคลิปมาค่ะ
ไม่ได้ถ่ายอันนั้นเราถ่ายวิดีโอให้อยู่
เออ
เอานี้วาง
ได้ไหมอ่ะบอกได้ไหม
สรุปว่า mission ก็ complete นะคะ เพื่อนๆสามารถเอา trick นี้ไปใช้ได้เลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนดอกไม้ของโรงแรมนะคะ สำหรับใครที่เป็นลูกค้าพักในเครือคีรีมายาเนี่ยก็เข้าฟรีนะ แต่ว่าใครที่ไม่ได้เข้าพักก็จะต้องเสียประมาณ สองถึงสามร้อย บาท ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Secret Garden at Kirimaya นะคะ เคล็ดลับก็คือมาตอน ห้าโมงเย็นค่ะ <laughs> แสงจะสวย เพราะตอนแรกเรามากันตอน สี่โมงแล้วแบบแสงถ่ายไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ ห้าโมงเย็นกว่าๆก็ถ่ายได้แล้ว ถ้าตอนกลางคืนต้องแบบบรรยากาศดี
นะ
เราก็มีผ้าห่มให้ด้วยกันยุง
ใช่
เอ้ยอากาศไม่ใช่กันยุง กัน
กันหนาว
หนาว
อันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ วันนี้ก็แค่เอ่อแวะทานอาหารกลางวันระหว่างทางกลับนะคะ แล้วก็จริงๆมีหลายๆร้านที่อาหารอร่อยมาก แต่ว่ากิฟลืมถ่าย เดี๋ยวกิฟทำสรุปไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ สามารถไปตามได้เลย สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กิฟด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
구름 타고 멀리 나르는 작은 요정들의 슬픈 이야기처럼. 그러나 우리들은 알지도 못하고 울지만 사랑은 아름다운 물결처럼 고운 그대 손을 잡.